สวัสดีทุกคนค่ะ เรามาชมกระเป๋าหนังงูทะเลสวยๆกันนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้น้องเอ๋นำน้อง BK Mini หนังงูทะเลมาอัปเดตให้พี่ๆได้ชมกัน อันนี้เป็นงานหายากมาก นานๆจะมีมาสักทีหนึ่งนะคะพี่ๆค่ะไม่ใช่แบบว่านานแบบหลายเดือนนะคะ นานหลายปีกว่าจะมีมาสักทีหนึ่งและที่สำคัญน้องเอ๋ขายถูกมากพี่ๆค่ะถูกไปหาที่ไหนไม่ได้เลยค่ะหนังงูทะเลอีกหนึ่งชนิดที่สวยเป็นอมตะ ความสวยความใหม่ของเขากาลเวลาฆ่าไม่ตายพี่ๆค่ะงานสวยน่ารักและไม่มีเลี้ยง อันนี้ไม่มีเลี้ยงนะคะหายากหนังสวยมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะคะ ก่อนอื่นน้องเอ๋จะให้พี่ๆดูงานสะสมของน้องเอ๋ก่อนนะคะ เอาละค่ะเสี่ยถือมาเลย น้องเอ๋ก็จะมีสะสมหนังงูทะเลไว้พี่ๆถ้าไม่สะสมนะมันหายาก แล้วเราเป็นคนขายเนี่ยมันไม่ได้เลย เราก็ต้อง ใช่ไหมขึ้นชื่อว่าหนังงูทะเลใบนี้เกิน 8 ปีแล้วค่ะพี่ๆค่ะสวยมากก็ถึงบอกว่ากาลเวลาฆ่าไม่ตายนะน้องเอ๋จะได้รีวิวหนังงูทะเลสักทีหนึ่งน้องเอ๋ก็จะหยิบงานสะสมของน้องเอ๋เนี่ยมาให้พี่ๆชมงานสวยมาก อันนี้ใบที่หนึ่งอันนี้ใบที่สองสีชมพูแบบ สวยแบบอลังการมากเลยนะคะ พี่ดูใบนี้ อันนี้เพิ่งได้มาครอบครองไม่นานน่าจะแบบปี2ปีนะคะ พี่ๆค่ะก็สวยน่ารักมันก็ต้องเก็บปะเนาะ แล้วก็ตัวนี้ก็ประมาณ2ปีได้ อันนี้ก็สวยมากเลยหนังสวยมากๆเลย แล้วก็ตัวนี้อันนี้เกิน8ปีนี่3ใบนี้เกิน8ปี2ใบนี้ได้มาใหม่นะคะ พี่ๆค่ะ มันเป็นงานที่ ถ้าได้สะสมแล้วพี่ๆจะชื่นชอบความวิเศษวิโสความเลิศเลอของเขา มันก็จะมีความแบบโดดเด่นไม่เหมือนวัตถุดิบอื่นๆ มันหายาก ถ้าชื่นชอบความโดดเด่นนะคะพี่ๆขาถ้าพี่ๆชื่นชอบความโดดเด่นสวยไม่เหมือนใคร แล้วก็ไม่สามารถลอกเลียนแบบได้ งานน้องเอ๋น่ะจะไม่ทำให้พี่ๆผิดหวังอย่างแน่นอน พี่ๆดูนี่ สวยมากเลย นี่ค่ะดูอันนี้คือของน้องเอ๋เองนะคะ ส่วนอันนี้ BK Mini มาใหม่ล่าสุดเดี๋ยวให้ดูราคากันต่อทีนี้พี่ๆดูแล้วว่าแต่ละใบเนี่ยอายุการใช้งานแบบเกิน 7-8 ปีไปแล้วเนี่ยยังสวยยังใหม่กาลเวลาฆ่าไม่ตาย อันนี้คือเสน่ห์ของหนังหนังสวยหนังใหม่มาก พี่ๆขานี่ดูราคานี่ราคา อันนี้เช็คในเว็บไซต์ล่าสุดเลย 9,000 กว่าบาท รุ่นที่น้องเอ๋ใช้หยิบสีแดงหน่อยค่ะ รุ่นที่น้องเอ๋ใช้อ่ะมีนะพี่ๆดูราคาอยู่ที่ใบละ 5,900 บาท อันนี้คือราคาสินค้าประเภทนี้ ถ้าเป็นหนังงูทะเลราคาก็จะอยู่ตั้งแต่ 5,000 บาทอัพไซส์ประมาณนี้นะคะ จะอยู่ที่ 5,000 กว่าบาทถ้าอย่างเงี้ยถ้ามีแบบอะไรอย่างนี้มีวัตถุดิบเยอะอย่างนี้ ใบนี้เหยียบหมื่นได้นะคะพี่ๆขาตัวนี้มันไม่มีเลี้ยงนะคะทีนี้หนูจะให้ดูหลายๆรุ่นว่าปกติแล้วหนังงูทะเลเนี่ยเขาขายกันอยู่ที่เท่าไหร่นี่หมื่นกว่าบาทนะคะพี่ๆค่ะน้องไม่ใช่ราคาเบาๆนะ เนี่ยค่ะให้ดูมีหลายสีเห็นไหมคะราคาเป็นหมื่นใบเล็กใบน้อยเนี่ยคือใช้หนังน้อยกว่าของเยอะเลยอีกหนึ่งงานที่น่ามีไว้สะสมแล้วก็ครอบครองพี่ๆค่ะโดดเด่นและไม่เหมือนใครคุ้มค่าแน่นอนค่ะใบนี้ขนาดความกว้างจะอยู่ที่8นิ้วสูง 6.5 นิ้วหนา4นิ้วราคาพิเศษจากน้องเอ๋ใบละ 1,990 บาทเท่านั้นสีขาวอุ้ยน้องเอ๋มีไม่กี่ใบนะสีขาวหนังงูทะเล ลายน้องสวยมากพี่ๆค่ะ ลายน้องสวยลายน้องชัดมากเลยอ่ะดูดีคือหนังงูทะเลเนี่ยเขาจะมีลายที่สวยมากนะคะพี่ๆดูใกล้ๆแต่หนังเขาจะไม่เป็นเกล็ดเหมือนงูเหลือมงูหลามนะแล้วทรงเนี้ย BK Mini เนี่ย เป็นรุ่นยอดนิยมนะคะพี่ๆเป็นรุ่นที่สาวๆทั่วโลกอยากจะครอบครองแล้วก็สะสมแล้วน้องเอ๋ก็ใส่หนังงูทะเลเข้าไป ไม่เหมือนใครสู้ทรงนี้ถืออวดถือโชว์พี่ๆใบนี้พี่ๆเอาไปใส่โทรศัพท์มือถือนะคะเอาไปใส่ข้าวของเครื่องใช้ชิ้นเล็กชิ้นน้อยได้เลยนะคะเดี๋ยวเราเปิดให้ดูข้างในนะคะ นี่ด้านในพี่ๆ1,990 บาทซับในจะเป็นซับผ้านะคะตัวสายสะพายยาวนะคะก็จะเป็นสายหนังงูทะเลโอ้โหแม้แต่สายสะพายยังสวยอ่ะพี่ๆดูดิลวดลายเอยอะไรเอยแบบคมชัดแล้วราคาคือแบบดีมากไปต่อกันที่สีต่อไปสีน้ำตาลค่ะเป็นน้ำตาลเข้ม นะคะ น้ำตาลช็อกโกแลตสวยมากพี่ๆค่ะดู BK Design แฟชั่นยอดนิยมงานแฟชั่นอมตะตลอดการราคาพุ่งขึ้นพุ่งขึ้นพุ่งขึ้นรุ่นนี้แหละน่าสะสมเลยนะคะ 1,990 บาทเอาละค่ะพี่ๆค่ะถ้าสนใจนะคะกระเป๋าหนังงูทะเลในคลิปวิดีโอนี้พี่ๆแคปภาพแล้วทักแชทได้เลยฝากชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์นะคะต้องการเก็บเงินปลายทางหรือโอนเงินแจ้งได้เลยสำหรับพี่ๆที่รับชมน้องเอ๋ทาง YouTube น้องเอ๋จะทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้ให้ทุกคลิปนะคะเมมเบอร์น้องเอ๋เสร็จแล้วทักหาน้องเอ๋ทาง LINE นะคะและสำหรับพี่ๆที่เล่น LINE ไม่เป็นนะคะน้องเอ๋ทิ้งเบอร์โทรไว้ให้โทรหาน้องเอ๋ได้เลยพี่ต้องการ BK หนังงูทะเลค่ะอย่างนี้เลยนะคะแล้วก็บอกเลยว่าอยากได้สีอะไรแล้วก็แจ้งชื่อที่อยู่เดียวน้องเอ๋เก็บเงินปลายทางให้นะพี่ๆนะไปต่อกันที่สีต่อไปสีดำสวยมากใบนี้เป็นงูเหลือมอ้อค่ะเสียสีดำเรามีหนังงูทะเลไหม นี่ นี่ค่ะน้องเอ๋ให้ดู ของน้องเอ๋เนี่ยเกิน 8 ปีแล้วใบนี้ภูมิใจนำเสนอมาก เอาจริงๆนะ สวยอลังการโดดเด่นแล้วก็ไม่เหมือนใคร ไม่เก่าไม่เหี่ยวไม่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันสวยใหม่ตลอดกาลสีดำไม่ใช่ค่ะ ต้องไม่มีเกล็ดต้องไม่มีเกล็ด หนังสีดำเนี่ยน้องเอ๋มีให้เลือก2แบบนะคะ มีเป็นงูเหลือมอ้อแล้วก็เป็นหนังงูทะเลเป็นลาย เสียมองออกไหม
มองออกครับ
มองออกมีไหมคะ น่ารักมาก สีดำน่ารักมากตัวนี้เป็นงูเหลือมอ้อนะคะ หรือเรียกอีกชื่อนึงว่างูหัวกะโหลกนะคะพี่ๆขาสวยมากเลยค่ะ เป็นงูน้ำจืดนะคะพี่ๆ ตัวนี้ความเงาความสวยความโดดเด่นนะผิวค่อนข้างมันเงาเหมือนงูทะเลดูเผินๆนึกว่างูทะเลเลยมีความสวยมีความมันเงาแต่ว่าไม่มีเนาะ
ไม่มีจ้ะ จ้ะ
อันนี้สีดำจะมีแต่งูเหลือมอ้อนะคะแต่ว่าเกล็ดของน้องอ่ะจะเหมือนงูเหลือมงูหลามก็จะเป็นความสวยงามผสมผสานระหว่างงูใหญ่กับงูน้ำนั่นเองนะคะพี่ๆขาตัวน้องไม่ใช่งูตัวใหญ่แต่ว่าน้องจะมีเกล็ดเหมือนงูเหลือมงูหลามแล้วก็ ความสวยความเงางามเนี่ยพี่ๆลวดลายน้องจะมีลวดลายด้วยแต่พอทำเป็นสีดำน้องก็จะมองไม่เห็นนะคะดูผิวเผินคล้ายๆกับ งูทะเลนะคะพี่ๆขาไปต่อกันที่สีต่อไปนะคะสีต่อไปนะคะเป็นสีแดงพี่ๆขาสีแดงก็เหมือนของน้องเอ๋เลยอ่ะเสียหยิบสีแดงมาค่ะพี่ๆขาสีแดงนะ ดูสีแดงที่ผ่านการใช้งานมาแล้ว8ปีใบนี้เอาไว้ถืออวดถือโชว์เพราะดีไซน์สวยเก๋ไก๋แล้วก็น่ารักมากตัวนี้ก็เหมือนกันพี่ๆขาราคา 1,990 บาทมีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มและน้องเอ๋มีของแถมให้ทุกออเดอร์เหมือนเดิมนะคะของแถมช่วงนี้ก็จะเป็นพวงกุญแจหนังจระเข้ค่ะก็เป็น บริเวณเขาเรียกว่าขาจระเข้นั่นเองนะคะ1ตัวมีแค่4ขาเท่านั้นนะคะนี่คือสีแดงงานที่ผ่านการใช้งานมาแล้ว8ปีเวลาที่น้องเอ๋รีวิวน้องเอ๋โชว์อยู่ตลอดนะไม่มีให้ด้วยแล้วก็ตัวนี้คืองานที่เพิ่งผลิตมาใหม่ล่าสุดเลยนะคะพี่ๆค่ะน้องหนังงูทะเลอีกหนึ่งชนิดที่น่ามีไว้ครอบครองแล้วก็สะสมถ้าเกิดว่าพี่ๆชื่นชอบที่จะเล่นสะสมเครื่องหนังแล้วเนี่ย น้องเอ๋ก็อยากจะแนะนำให้มีหลายๆ เขาเรียกว่าหลายๆสายพันธุ์นะคะพี่ๆค่ะเอามันเป็นงานที่สะสมได้เพราะมันงานที่แบบมันไม่หลุดไม่ลอกไม่ร่อนมันแข็งแรงทนทานมันเหนียว เหนียวหนึบแบบ เรียกว่าอะไรอ่ะ คือเวลาผ่านไปอ่ะพี่ๆแบบ จะเป็น10ปีแล้วน้องก็ไม่เก่ากันเวลาก็ข้ามไม่ตายอย่างเงี้ยพี่ๆ10ปีเป็น8ปียังขนาดนี้และ20-30ปีก็คือได้ยาวอ่ะเนาะมันเป็นหนังที่เก็บได้ยาวจริงๆสีเขียวโอ้โหเขียวเลมอนมะนาวสวยมากที่สุดลายน้องสวยจริงๆเลยพี่ๆขาน้องเอ๋มีแค่ไม่กี่ใบนะคะชื่นชอบใบไหนสีไหนก็แคปภาพทักหาน้องเอ๋ได้เลยนะคะสีเขียวค่ะไซส์มินิเอาไว้ใส่โทรศัพท์มือถือแล้วก็ข้าวของเครื่องใช้ชิ้นเล็กชิ้นน้อยนะคะดีไซน์ยอดนิยมนะคะตัวนี้ต่อไปเป็นสีน้ำตาลทองค่ะเป็นหนังงูทะเลเป็นหนังงูทะเลทุกสียกเว้นสีดำนะคะอ่ะนี่ สวยมากพี่ๆค่ะ มากถึงมากที่สุดเลยแหละ จริงๆ ทั้งสวยทั้งคุ้มแล้วก็ดีไซน์ความสวยความแฟชั่นความน่ารักความเก๋สวดทรงโอ้ยพี่ๆค่ะสวยทุกสีเลย ขอบคุณที่รับชมนะคะ ชอบสีไหนทักหาน้องเอ๋ได้เลย แล้วน้องเอ๋จะทำคลิปให้พี่ๆได้ชมกระเป๋าหนังสวยๆแบบนี้อีก พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ